สี่ประตู Hi-Lander สองจุดสอง เกรด Z เกียร์ออโต้สีเทาเอลบรูซสองพันยี่สิบหก ใหม่นะคะ พาดูคร่าวๆก่อนเนาะ รีบไปส่งมอบค่ะทุกคน ไฟท้ายนะ ดีไซน์ใหม่เป็นแบบ แอล อี ดี เคลียร์เลนนะคะ กันชนท้ายดีไซน์ใหม่ค่ะ ตัวนี้นะเกรด Z ก็จะได้ล้อแม็กที่เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยขอบ สิบแปด ลายแบบนี้นะคะ บันไดข้างนะคะ ตัวนี้ก็ดีไซน์มาใหม่นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี มาให้แล้ว กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ multi-layer มีการเล่น เขาเรียกว่ามิตินะคะ ให้ดูคมชัดมากยิ่งขึ้นนี่ก็จะเป็นสีเทา สีเทาเข้มเล่นเส้นสายลวดลายเป็นคีบๆนะคะ ให้ดูแบบลู่ลมนะคะ ดูคมชัดสวยงามมากยิ่งขึ้น มีจมูกมาเพิ่มเติมนะคะ สามจุดเนาะ ในส่วนของ สองพันยี่สิบหก กระจังหน้านะคะ ช่องระบายอากาศดีไซน์ใหม่นะ ก็มีขนาดใหญ่ช่วยเรื่องการระบายความร้อนนะคะ ของเครื่องยนต์แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์ได้ดีนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force นะคะ ก็ เครื่องยนต์ใหม่เนาะ ปรับเปลี่ยนฝาสูบเสื้อสูบก้านสูบเพลาข้อเหวี่ยงและเพลาลูกเบี้ยวมาใหม่นั่นเองนะคะ อี วี จี เอส Turbo เนาะ Turbo ไฟฟ้า เพิ่มประสิทธิภาพการอัดอากาศตอบสนองดีขึ้นในทุกช่วงรอบความเร็วนะคะ แล้วก็ อี ซี เอ็ม แบบ Multi-Core นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพการประมวลผลของเครื่องยนต์ให้ดีและแม่นยำมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในส่วนของหัวฉีดแรงดันสูง สองร้อยห้าสิบ เมกะปาวนะคะ อืม ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับคันนี้เกียร์ออโต้เกรด Z อยู่ที่ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ภายในก็มีหุ้มหนังมาหมดแล้วนะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆ ตกแต่งดำเงา piano black ให้ลมความหรูหรานะคะ ปรับพับไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ เบาะลายใหม่นะสำหรับรุ่นนี้นะคะทุกคน เทคโนโลยี Cool Max นะ เป็นเบาะไม่อมความร้อนระบายความร้อนได้ดีนะคะเกียร์ออโต้ แปด สปีดนะคะ อ่า สามารถขับเป็นออโต้ก็ได้ manual ก็ได้นะ เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพียงแค่ผลักเข้าหาตัวก็สามารถเลือกขับขี่แบบ อ่า สปอร์ตเร้าใจแบบ manual ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีอัตราทดสูงในเกียร์ต่ำช่วยเรื่องการออกตัวนะคะ อัตราทดต่ำในเกียร์สูงเนาะ อืม ช่วยในเรื่องการประหยัดน้ำมัน โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน